ดีค่ะเด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลคะให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนบุคคลและสถานที่นะคะสำหรับวันนี้เด็กๆจะได้เรียนกันในหน้าที่ 46 ในหน่วยวันสำคัญนะคะประเพณีไทยและวัน สำคัญวันสากลนะคะ วันแรกเป็นวันอะไรคะลูกในรูปภาพ สงน้ำ เขาเรียกว่าวันสงกรานต์นะคะเป็นรูปภาพการรดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ใช่ไหมคะ ในวันสงกรานต์เนี่ยก็จะตรงกับวันที่ 13 14 15 เมษายนของทุกๆปีนะคะ เด็กๆก็รู้จักกันดีเนาะประเพณีสงกรานต์เนี่ยเป็นประเพณีเก่าแก่แล้วก็เราก็สืบทอดกันมานานแล้วนะคะ กิจกรรมวันสงกรานต์ ก็จะมีการส่งน้ำพระเนาะแล้วก็จะมีการ รดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ขนทรายเข้าวัดแล้วก็นำ เขาเรียกว่า นำตุงใช่ไหมคะไปปักที่วัดแล้วก็ไม้ค้ำใช่ไหมคะลูก ให้เด็กๆระบายสีรูปภาพเลยรูปภาพของ ในกิจกรรมวันสงกรานต์เนี่ย เด็กๆจะไปไหว้ผู้ใหญ่นะคะลูกขอพรผู้ใหญ่ ให้เป็นสิริมงคลแก่ชีวิตของเราใช่ไหมคะ เด็กๆก็ระบายสีลงไปให้สวยงามนะคะ เด็กๆลองไปฝึกทำกันดูถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วเดี๋ยวเด็กๆก็จะได้เรียนในกิจกรรมต่อไปนะคะ ค่ะเด็กๆให้เด็กๆเตรียมหนังสือเรียนฝึกลีลามือขึ้นมาเลยนะคะสำหรับวันนี้เราจะเรียนกันในหน้าที่ 26เด็กๆเปิดลงมาหน้านี้เลยค่ะ เรียนรู้เส้นโค้งนะคะสำหรับเส้นโค้งวันนี้ได้แก่เส้นโค้งแนวคว่ำจากซ้ายไปขวา นะคะซ้ายไปขวาก็แบบนี้เลยแนวคว่ำ เป็นเหมือนรูปอะไรคะลูกเนี่ย ร่มใช่ไหมคะ และก็เป็นรูปกระดองเต่า เด็กๆเขียนให้ครบทุกตัวเลย เมื่อเด็กๆเขียนเสร็จแล้วเด็กๆก็ระบายสีรูปภาพให้สวยงามด้วยนะคะ ไปฝึกทำกันเลยค่ะ เด็กๆชั้นเตรียมอนุบาลและเด็กๆชั้นอนุบาล1คะสำหรับใบงานศิลปะของเราวันนี้นะคะ ให้เด็กๆเตรียมใบงานที่เป็นรูปแตงโมขึ้นมาเลยนะคะ เขาบอกให้เด็กๆระบายสีตามแบบที่ให้มา แบบที่ให้มาก็คือตัวนี้ใช่ไหมคะ แตงโมนั่นเอง แตงโมเนี่ยมีสีอะไรบ้างคะลูก เปลือกจะเป็นสีเขียว ข้างในแตงโมจะเป็นสีแดง และเมล็ดแตงโมก็จะเป็นสีดำนะคะ เขาก็ให้เด็กๆเนี่ยระบายสีแบบตัวอย่างนี้เลย ลงตรงนี้นะคะ อันนี้คุณครูระบายสีเป็นตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้ว เด็กๆลองทำตามนะคะ ไม่ยากเลยนะคะลูก เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วเด็กๆก็ส่งรูปภาพของเด็กๆมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ